จากกรณีที่นายชัยเกษมนิติสิริประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองพรรคเพื่อไทยออกแถลงการพร้อมนำข้อเสนอแก้ไขมาตรา 112 และ 116 เข้าสู่วาระการประชุมรัฐสภาต่อมาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐกล่าวว่าพรรคพลังประชารัฐมีเป้าหมายและจุดยืนยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขที่มุ่งการเดินหน้าแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้กับประชาชนมาอย่างต่อเนื่องซึ่งพรรคพร้อมรับฟังความคิดเห็นของทุกภาคส่วนในสังคมแต่ต้องไม่กระทบความมั่นคงของชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ซึ่งถือเป็นสถาบันหลักทำรงไว้ให้ประเทศไทยเจริญก้าวหน้ามาจนถึงทุกวันนี้ ด้านนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงประเด็นนี้ว่ายืนยันพรรคประชาธิปัตย์ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมีความชัดเจนในเรื่องนี้มาโดยตลอดและไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสำหรับในภาวะการปัจจุบันตนเห็นว่ารัฐธรรมนูญจะต้องได้รับการแก้ไขไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นยกเว้นมาตรา 112 ที่พรรคไม่คิดแต่ต้องแก้ไขด้วยเห็นว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้นมีความเหมาะสมที่สุดแล้ว
แต่สำหรับในเรื่องมาตรา 112 นั้น พรรคประชาธิปัตย์ไม่มีความคิดในการที่จะไปแก้ไข นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราได้พูดมาตลอด เพราะเราคิดว่าการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้นมีความเหมาะสม ที่สุดสำหรับประเทศไทยของเรา อันนี้คือจุดยืนและอุดมการณ์ของพรรค ซึ่งเป็นสิ่งที่เรายึดมั่นเสมอมาและตลอดมานะครับเพราะฉะนั้นก็คงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสำหรับอุดมการณ์ในเรื่องนี้ของพรรคนะครับ แล้วก็พรรคไม่ได้กำหนดอุดมการณ์ ตาม สถานการณ์ หรือ เหตุผลในทางการเมือง แต่มันเป็นอุดมการณ์ที่เป็นรากเป็นที่มาของเรานะครับ เพียงแต่ว่าในเรื่องนโยบายการบริหารราชการแผ่นดิน ในเรื่องนโยบายการที่จะเข้าไปดูแลประเทศ อันนั้นก็เปลี่ยนแปลงได้ไปตามข้อเท็จจริงสภาพปัญหาที่เปลี่ยนไปและตามสถานการณ์ได้
ด้านนายอรรถวิชช์สุวรรณภักดีเลขาธิการพรรคกล้าก็ได้แสดงความคิดเห็นถึงประเด็นดังกล่าวด้วยว่าไม่เห็นด้วยและการที่จะยกเลิกมาตรา ยิ่งเป็นการเร่งให้เกิดความขัดแย้งรุนแรงมากยิ่งขึ้นโดยได้เรียงลำดับ3ข้อคือ 1. เกิดการดูหมิ่นต่อสถาบันมากขึ้น 2. นำมาสู่ความขัดแย้งทั้งสองฝ่ายและจะนำไปสู่การปะทะกันบนท้องถนนและ 3. เกิดวิกฤตการเมืองรอบใหม่เป็นช่องว่างทำให้เกิดการแทรกแซงทางการเมืองเข้ายึดอำนาจหรือรัฐประหารอีกนอกจากนี้นายอรรถวิชช์ยังเตือนถึงทุกพรรคการเมืองที่ออกมาแสดงความเห็นด้วยว่าการสร้างคะแนนนิยมบนความเกลียดชังหรือความขัดแย้งแบ่งคนออกเป็นสองฝ่ายวันนี้ต้องสิ้นสุดเสียที ด้านนายแพทย์ระวีมาชมาดลหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่กล่าวว่าไม่แปลกใจกับประเด็นนี้พรรคการเมืองใดมีจุดยืนมีอุดมการณ์หรือมีธาตุแท้อย่างไรก็ต้องแสดงออกมาตามนั้นถือว่าเป็นเรื่องดีเอากันให้ชัดๆเลยว่าพรรคที่ต้องการแก้ไขมาตรา 112 116 มีพรรคใดบ้างเลือกตั้งครั้งหน้าประชาชนจะได้ตัดสินใจง่ายๆตนขอท้าให้พรรคเพื่อไทยประกาศชูนโยบายในการเลือกตั้งครั้งหน้าให้ชัดไปเลยว่าคนต้องการแก้มาตรา 112 ให้เลือกพรรคเพื่อไทยประชาชนจะได้รู้กันชัดๆและถ้าแน่จริงเมื่อพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลประกาศเลยว่าจะนิรโทษกรรมพาทักษิณกลับบ้านอย่างเท่ๆประชาชนจะได้รู้ความจริงเห็นธาตุแท้จะได้ตัดสินใจถูกแล้วจะได้พบกับการสั่งสอนบทเรียนจากประชาชนจะได้รู้เสียทีว่าประชาชนส่วนมากเขาต้องการอย่างไรแต่ถ้าย้อนไปในประวัติศาสตร์ก็จะเห็นว่ากลุ่มคนเสื้อแดงก็มีความพยายามในเรื่องนี้มาก่อนแล้วดังนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกแต่ขณะเดียวกันก็อย่าลืมว่าก็จะมีประชาชนที่จะต้องการล่ารายชื่อเพื่อคัดค้านการแก้ไขมาตรา 112 และเชื่อมั่นว่าจะมีจำนวนมากกว่าประชาชนที่สนับสนุน ส่วนนายเขตรัฐเหล่าธรรมทัศน์โฆษกพรรครวมพลังประชาชาติไทยโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าขอคัดค้านการแก้ไขมาตรา 112 กฎหมายคือกติกาของสังคมในการอยู่ร่วมกันการกระทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วจะยกมาแก้พวกท่านแน่ใจแล้วหรือว่าคนไทยส่วนใหญ่ยอมรับได้เรื่องนี้เราได้เตือนมาตลอดว่าการกระทำผิดกฎหมายซ้ำแล้วซ้ำอีก แล้วยังคิดมาแก้ไขกฎหมายก็ไม่ต่างอะไรกับการวางตัวอยู่เหนือกฎเกณฑ์ของสังคมนายเขตรัฐกล่าวอีกว่าขอยกตัวอย่างที่ใกล้ชิดชีวิตประจำวันของทุกท่านมันจะต่างอะไรกับกฎหมายธรรมดาที่ใกล้ตัวท่านเช่นกฎหมายว่าด้วยการจราจรที่วิ่งเกินกว่ากำหนดความเร็วแล้วโดนใบสั่งแต่มารวมตัวกันเพื่อให้พ้นผิดตนขอถามกลับไปตรงๆว่าสรุปท่านต้องการอยู่เหนือกฎหมายเพื่อประโยชน์ส่วนตนหรือเพื่อสังคมกันแน่ ล่าสุดนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดีระบุเช่นกันว่าช่วงนี้ทำให้นึกถึงคดีสำคัญคดีหนึ่งที่นายทักษิณชินวัตรฟ้องหมิ่นประมาทลุงกำนันสุเทพซึ่งศาลมีคำพิพากษาไปแล้วเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2552 คดีนี้นายทักษิณเป็นโจทก์ฟ้องลุงกำนันสุเทพข้อหาหมิ่นประมาทที่ศาลอาญาสืบเนื่องจากลุงกำนันได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2552 ว่านายทักษิณคิดจะกลับมาเป็นประธานาธิบดีและยังได้อภิปรายในสภาเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2552 ว่าผมเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจว่าพันตำรวจโททักษิณชอบระบอบประธานาธิบดีในจิตใจส่วนลึกของพันตำรวจโททักษิณอยากเป็นประธานาธิบดี นายแพทย์วรงค์กล่าวว่าเพื่อให้เกิดความเข้าใจและเชื่อมโยงเหตุผลของพรรคเพื่อไทยที่กระทำในวันนี้ตนจะขอสรุปคำพิพากษามาให้อ่านสั้นๆในส่วนตัวโจทก์เองก็ได้แสดงพฤติกรรมอันไม่เหมาะสมต่อองค์พระมหากษัตริย์คือเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2548 โจทก์ได้พูดกับกลุ่มบุคคลที่หอประชุมอินดอร์สเตเดียมหัวหมากด้วยข้อความไม่เหมาะสมต่อองค์พระมหากษัตริย์ ส่วนเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2549 โจทก์ได้พูดในรายการนายกทักษิณคุยกับประชาชนทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเรื่องการลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของโจทก์โดยใช้ถ้อยคำไม่เหมาะสมต่อองค์พระมหากษัตริย์และเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2549 โจทก์ก็ได้พูดต่อข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลว่ามีผู้มีบารมีเหนือรัฐธรรมนูญมาก่อความวุ่นวายต่อระบอบประชาธิปไตยมากเกินไปจนทำให้นายมีชัยฤชุพันธ์ได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่าการกระทำของโจทก์ทำให้ประชาชนเคลือบแคลงสงสัยว่าโจทก์ไม่ปกป้องต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ นายแพทย์วรงค์กล่าวอีกว่านอกจากนี้ร้อยตำรวจโทชวรินทร์รัฐศาสสิริก็ได้อภิปรายยอมรับต่อที่ประชุมสภาเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2552 ว่าพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนและพรรคเพื่อไทยมีความเชื่อมโยงกันเป็นเนื้อเดียวกันโดยเมื่อวันที่ 31 มกราคม 2552 มีการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงหลายครั้งและมีการตั้งโต๊ะเสนอให้ยกเลิกประมวลกฎหมายอาญาข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพจากพฤติกรรมของโจทก์เป็นผลให้พลตำรวจเอกวิสิทธิ์เดชกุญชรเขียนบทความลงในหนังสือพิมพ์ว่าโจทก์ลบหลู่ดูหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ นายแพทย์วรงค์กล่าวต่อว่านอกจากนี้การที่จำเลยพูดให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2552 ว่า โจทก์คิดจะกลับมาเป็นประธานาธิบดีนั้นสืบเนื่องจากกรณีที่โจทก์ได้พูดคุยกับผู้ร่วมสัมมนาว่ารัฐบาลประชาธิปัตย์เป็นเสือหิวเสือโหยดังนั้นตามที่จำเลยวิเคราะห์ถึงพฤติกรรมของโจทก์ แล้วสรุปว่าวันหนึ่งโจทก์จะกลับมาเป็นประธานาธิบดีจึงน่าเชื่อว่าจำเลยกล่าวไปโดยมีเจตนาว่ากล่าวตักเตือนโจทก์และคนเสื้อแดงมิให้กระทำการล่วงละเมิดต่อองค์พระมหากษัตริย์จากสถานะของจำเลยจึงอยู่ในฐานะและมีสิทธิอันชอบธรรมที่จะแสดงความคิดเห็นหรือข้อความนั้นได้การกระทำของจำเลยจึงเป็นการแสดงความคิดเห็นหรือข้อความโดยสุจริตจึงไม่มีมูลความผิดตามฟ้องพิพากษายกฟ้องเมื่ออ่านคดีนี้แล้วน่าจะพอคาดเดาอะไรบางสิ่งบางอย่างได้เกี่ยวกับทิศทางของพรรคเพื่อไทยว่าทำไมจึงขับเคลื่อนเรื่องมาตรา 112 และมาตรา 116